เอาล่ะสวัสดีครับผมพีเจ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกมนี้ครับ I am Bread นะฮะผมเคยไหมเคยไหมเคยที่อยากจะเกิดเป็นอะไรที่เราไม่เคยเป็นบ้างไหมผมว่าอยากเกิดเป็นขนมปังดูดิขนมปังเกมนี้เราต้องทำอะไรครับผมอยากจะรู้จริง What โอเคอ๋อผมต้องขยับไปเรื่อยๆครับอย่างเงี้ยอ๋อโอเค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 วู้ฮู้ yes ใครบอกว่าขนมปังไม่มีจิตใจนี่ผมต้องไปที่ไหนว้าวว้าวว้าวมดมดขึ้นมดขึ้นว้าวค่อยๆไปแล้วกัน กูจะไปหาเครื่องปิ้งขนมปังค่อยๆปีนไปอย่าบังทางแม่งเอ้ยตู้เย็นมันเป็นอุปสรรคต่อชีวิตกูแล้วกันสบายสบาย ปีนไปไหนนะกูโอ้ยมันต้องผ่านน้ำผ่านที่อะไรกูผ่านน้ำไม่ได้เฮ้ยก็ก็โอ้ <laughs> เหมือนนักปีนเขา <laughs> ค่อยๆค่อยๆไปบัส Mission Impossible มันต้องเหวี่ยงตัว กูเกลียดมนุษย์จะสึกจะแดกกูเลี้ยงมดอีกไอ้หอยจุ๊บเอ้ยกว่าที่เราจะเป็นขนมปังปิ้งที่สวยงามเราต้องผ่านอะไรไปเยอะเลย <laughs> นี่แหละนี่แหละเฮ้ยกะกะกะสิไว้ เออกูขอกะกะสิกูเกลียดเฟอร์นิเจอร์ที่มนุษย์ใช้หนึ่งแม้ว่าจะเป็นเตาหรืออะไรพระเจ้ากล้วยช่วยทอดอ้าวปิ้งแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะตรงนี้ก็ปิ้งได้ครับสุดยอดไปเลยเราก็จะจะกำลังจะเป็นขนมปังที่ดีในอนาคต ปั๊บเรียบร้อยไอ้นี่ เย้ วู้ การเป็นขนมปังนั้นไม่ใช่เรื่องยากเอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผมเกิดมาเป็นขนมปังกว่า ยี่สิบ ปีผมต้องคลุกคลีกับสิ่งของที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นถ้วยชามรำไหเนี่ยสร้างขึ้นมาทำไมเนี่ยผมต้องการเป็นขนมปังที่มนุษย์ชอบมากและผมต้องการความร้อนซึ่งผมได้สังเกตแล้วความร้อนที่ผมเห็นก็คือหลอดไฟข้างบนนั้นมันมีอุณหภูมิที่จะทำให้ขนมปังอย่างผมเนี่ยสุกได้เลยเอาเป็นว่ากูต้องปีนขึ้นไปผมมีแผนขนมปังก็มีสมองเข้าใจไหม แล้วกูจะไปปีนยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเหวี่ยงตัวโอ้โหยิมนาสติกแต่ผมต้องเป็น ขนมปังที่มนุษย์ชอบกินที่สุดนี่คือความฝันของผมกล่องขอเกาะหน่อยนะขอเบียดเบียนซึ่งกันและกันแป๊บหนึ่งไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆเยี่ยมวู้ปีนเป็นสไปเดอร์แมนเลยเอาเป็นว่ากูมาถึงจุดนี้ได้ไงก็ไม่รู้ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วฝั่งฝันมันอยู่ข้างหน้าเว้ยตรงนี้แหละปล่อยได้ ปล่อยแล้วจับโอ้โห สำเร็จสำเร็จโคมไฟร่วงอย่าล่วงอย่าล่นบาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดตอนนี้แหละกู <laughs> จับ นี่ไงเป็นหลักการที่ถูกต้องเป็นไงล่ะ yes ผมกำลังทำให้มันสุกได้แล้วสุดยอดไปเลยฉลาดจริงๆเลยกูเพื่อให้มนุษย์ได้สนใจเราบ้างเราดาวขนมปังก็มีหัวใจด้วยยังไงเรียบร้อยแล้วนะ เกมยากชิบหาย